บ่เป็นหลายได้งอนนี่พี่น้อง หนึ่งหน่วย สองสาม กำลังเป็น โล่นเข็มแล้ว กำลังเป็นอีก อู้สวยๆพี่น้องคนนี้ สวยเนาะ สวยเนี่ยเห็นบ่เพิ่นใส่ขี้ไก่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนะ ขี้ไก่เต็มเลย มันใส่สามสี่ห้า หก หกหน่วย มีหกหน่วยเจ็ดหน่วย กำลังเป็นไม้พี่น้อง เห็นไหม โอ้ยเจ้านี่นะเห็นไหม แปดเก้ามีเก้าหน่วยต้นนี่ ต้นนี้มีเก้าหน่วยต้นนี้เยอะ ข้างในจะสีขาวต้นนี้ บ่เป็นสีชมพูหยังบ่ล่ะ ต้นนี้พันธุ์เพิ่นจะสีชมพูข้างในเป็นสีชมพูจ้ะนี่เห็นบ่ สวยงามสวยงาม อันนี้ลูกใหม่ม้วนใหม่ บ่เป็นหลายได้ง สวยงามสวยงาม อันนี้ลูกใหม่ม้วนใหม่ เบิดแล้วก็เป็นใหม่รุ่นใหม่รุ่นที่สอง บ่เป็นหลายได้งนะสวยสวย ขี้ไก่ได้พี่น้องนั่นเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยได้ เห็นบ่ สวยพันหยังบ่ล่ะ ต้นนี้พันธุ์เพิ่นจะสีชมพูข้างในเป็นสีชมพูจ้ะนี่เห็นบ่ โอ้ แต่ว่าต้นต้นนี่ ต้นน้อยๆเดี๋ยวเป็นสีชมพูเลยข้างในสวยๆพี่น้อง พันหยังบ่ล่ะ ตัวนี้พันธุ์เพิ่นจะสีชมพูข้างในเป็นสีชมพูจ้ะนี่เห็นบ่ เบิดแล้วก็เป็นใหม่รุ่นใหม่รุ่นที่สอง สวยงามสวยงาม อันนี้ลูกใหม่ม้วนใหม่ นี่โลนบ่บ่ติด เบิ่งเงาเพิ่นนะสวยสวย กำลังเป็น โลนเข็มแล้วพันหยังบ่ล่ะ ตัวนี้พันธุ์เพิ่นจะสีชมพูข้างในเป็นสีชมพูจ้ะนี่เห็นบ่ ขี้ไก่ได้พี่น้องเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยเด้ เห็นบ่ สวย บ่เป็นหลายได้หัว ขี้ไก่ได้พี่น้องเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยเด้ เห็นบ่ สวย เบิดแล้วก็เป็นใหม่รุ่นใหม่รุ่นที่สอง สามสี่ห้า หก หกหน่วย มีหกหน่วยเจ็ดหน่วย แปดเก้ามีเก้าหน่วยต้นนี้ ต้นนี้มีเก้าหน่วยต้นนี้ผิว ข้างในจะสีขาวต้นนี้ บ่เป็นสีชมพูนะสวยสวย สามสี่ห้า หก หกหน่วย มีหกหน่วยเจ็ดหน่วย แปดเก้ามีเก้าหน่วยต้นนี้ ต้นนี้มีเก้าหน่วยต้นนี้ผิว ข้างในจะสีขาวต้นนี้ บ่เป็นสีชมพู ขี้ไก่ได้พี่น้องเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยเด้ เห็นบ่ สวยนะสวยสวย ขี้ไก่ได้พี่น้องเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยเด้ เห็นบ่ สวยโอ้ แต่ว่าต้นต้นนี้ ต้นน้อยๆเดี๋ยวเป็นสีชมพูเลยข้างในสวยๆพี่น้อง โอ้ แต่ว่าต้นต้นนี้ ต้นน้อยๆเดี๋ยวเป็นสีชมพูเลยข้างในสวยๆพี่น้อง เบิ่งเงาเพิ่น กำลังเป็นหมาก แปดเก้ามีเก้าหน่วยต้นนี้ ต้นนี้มีเก้าหน่วยต้นนี้ผิว ข้างในจะสีขาวต้นนี้ บ่เป็นสีชมพูเห็นบ่เพิ่นใส่ขี้ไก่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนะ ขี้ไก่เต็มเลย มันใส่เห็นบ่เพิ่นใส่ขี้ไก่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนะ ขี้ไก่เต็มเลย มันใส่ น้องมันลูกหน่อยกำลังเป็นสามสี่ห้า หก หกหน่วย มีหกหน่วยเจ็ดหน่วย หมากดกคือกัน น้องมันลูกหน่อยกำลังเป็น น้องมันลูกหน่อยกำลังเป็นแปดเก้ามีเก้าหน่วยต้นนี้ ต้นนี้มีเก้าหน่วยต้นนี้ผิว ข้างในจะสีขาวต้นนี้ บ่เป็นสีชมพู กำลังเป็น โล่นเข็มแล้ว แต่ว่าต้นต้นนี้ ต้นน้อยๆเดี๋ยวเป็นสีชมพูเลยข้างในสวยๆพี่น้อง สามสี่ห้า หก หกหน่วย มีหกหน่วยเจ็ดหน่วย นี่โลนบ่บ่ติด ขี้ไก่ได้พี่น้องนั่นเต็มเลยเห็นบ่ใส่ขี้ไก่ย่างคักเลยเด้ เห็นบ่ สวย หมากดกคือกัน กำลังเป็น โล่นเข็มแล้ว สวยงามสวยงาม อันนี้ลูกใหม่ม้วนใหม่ น้องให้มาลูกหน่อยกำลังเป็น กำลังเป็นอีก อู้สวยๆพี่น้องคนนี้ สวยเนาะ สวยโอ้ แต่ว่าต้นต้นนี่ ต้นน้อยๆเดี๋ยวเป็นสีชมพูเลยข้างในสวยๆพี่น้อง เบิดแล้วก็เป็นไม้รุ่นใหม่รุ่นที่สอง หมากดกคือกัน กำลังเป็น โลนถิ่มแล้วได้พี่น้องนะ ลูกดกอยู่ ต้นเตี้ยๆลูกดกดก พันหยังบ่ล่ะ ต้นนี้พันธุ์เพิ่นจะสีชมพูข้างในเป็นสีชมพูจ้ะนี่เห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่เพิ่นใส่ขี้ไก่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนะ ขี้ไก่เต็มเลย มันใส่